สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกัน ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่ 16 เมษายน ปี 2565 ค่ะ และก็เหมือนเช่นเคยนะ เราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 หรืออันดับ 3 นะคะ ก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าทำไมคุณถึงเข้าเกณฑ์เป็น1ใน6ลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่ 16 เมษายน ปี 65 ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะคุณมีดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะค่ะ ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน ปี 65 ดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็ยกเข้าสู่ราศีมีน นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนลาภะของตัวคุณนะคะ การที่ดาวพระพฤหัสโคจรเข้าเรือนลาภะและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ โชคลาภเข้ามาที่ตัวคุณอย่างแน่นอน โอกาสและจังหวะดีๆ เข้ามาสู่ตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะ ถือว่าเป็นมุมที่ดีมากๆเลยนะ ดาวพระพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนลาภะ นอกจากนั้นดาวพระพฤหัสยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้มรดก มีเกณฑ์ที่จะได้ของจากคนอื่น มีเกณฑ์ที่จะได้เกิดการแบ่งที่แบ่งทาง มีโชคจากทางไกลนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภลองสังเกตตัวเองดูนะ ในช่วงนี้คุณอาจจะได้เข้าไปทำงานเข้าไปรับผิดชอบแทนคนอื่นนะคะ คนเหล่านั้นอาจจะมาทำงานไม่ได้ อาจจะป่วยหรือติดธุระปะปังต่างๆ หัวหน้างานมองเห็นแล้วว่าคุณสามารถทำแทนได้ เขาจะมอบหมายให้คุณทำ แล้วพอคุณไปทำแล้วมันมีเกณฑ์ที่จะทำได้ดี ชื่อเสียงลาภผลนะคะ คำชมต่างๆ รางวัลต่างๆ จะมีโอกาสตามมานั่นเองค่ะ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ถ้าคุณอยากจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะ ลองดูถ้าเกิดได้เลขจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะดาวพระพฤหัสเป็นดาวตัวแทนของคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณอาวุโสกว่าคุณคนที่เขามีความรู้มีประสบการณ์ถ้าเขาเหล่านั้นให้เลขอะไรกับคุณลองนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้และถ้าเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับทางไกลนะคะการติดต่อทางไกลการเดินทางลักษณะนี้เอาตัวเลขที่เกี่ยวข้องมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันค่ะการทำบุญเกี่ยวกับศาสนาการทำบุญเกี่ยวกับน้ำดื่มจะส่งผลดีแก่ดวงชะตาของชาวพฤษภเป็นอย่างมากเลยนะคะก็จะยิ่งเกื้อหนุนกันนะไม่พอเท่านั้นค่ะดาวพระจันทร์โคจรมาเป็นปุตตะแก่ลัคนาได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยซึ่งปุตตะนั้นก็หมายถึงโชคลาภเล็กนะคะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากบุตรบริวารได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณได้รับโชคจากบุคคลเพศหญิงเพราะดาวจันทร์ที่โคจรมาเป็นปุตตะในครั้งนี้เป็นตัวแทนของผู้หญิงเป็นตัวแทนของเพศแม่นั่นเองค่ะถือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้เนี่ยดวงดีดวงเฮงนะคะคุณจะได้รับการเกื้อหนุนจากคนรอบข้างค่ะการทำมาหากินกิจกรรมธุระปะปังต่างๆจะจัดการได้อย่างราบรื่นค่ะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนิดนึงเท่านั้นในช่วงที่คุณต้องเดินทางไกลอาจจะมีการเจ็บไข้ไม่สบายเตรียมหยูกเตรียมยาให้ดีด้วยในช่วงตั้งแต่ 16 เมษายนเป็นต้นไปในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่ชาวพฤษภจะต้องระวังกันด้วยค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเฮงรวยปังกันทั่วหน้านะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ